เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในพื้นที่ภาคใต้ของเรานั้น ประชาชนส่วนใหญ่ค่ะจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการทำสวนผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อและสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาค่ะ เกษตรกรชาวสวนทุเรียนในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร เคยประสบปัญหาในเรื่องของราคาผลผลิตที่ตกต่ำเนื่องจากผลผลิตที่มีคุณภาพต่ำขาดองค์ความรู้และต้นทุนการผลิตที่สูง ซึ่งที่ผ่านมาค่ะเกษตรกรในพื้นที่ก็ได้ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยการรวมกลุ่มกันในการทำทุเรียนแปลงใหญ่ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพของผลผลิตให้มีคุณภาพตามความต้องการของตลาดค่ะ และสามารถดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ จากการสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆ จากหน่วยงานในพื้นที่จนสามารถทำให้สมาชิกผู้ปลูกทุเรียนแปลงใหญ่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผ่านการสร้างการมีส่วนร่วม ซึ่งพวกเขาจะมีวิธีการในการดูแลทุเรียนของพวกเขาอย่างไรนั้นนะคะ เราไปติดตามชมในช่วงนี้กันเลยค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา คุณผู้ชมครับ ในอดีตนั้นเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะต้องประสบปัญหาผลผลิตที่ด้อยคุณภาพจากการขาดองค์ความรู้ และใช้แนวทางในการผลิตตามวิถีดั้งเดิมที่เคยปฏิบัติมา และภาระต้นทุนที่สูงจากการใช้สารเคมี นั่นจึงทำให้คุณฉัตรกมลเกษตรกรเจ้าของฉัตรกมลฟาร์มแห่งนี้ ได้เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพผลผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพให้กับสมาชิก โดยที่สวนแห่งนี้ได้มีการส่งเสริมให้สมาชิก เน้นการปลูกทุเรียนที่มีคุณภาพด้วยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที่ได้รับองค์ความรู้จากสำนักงานกรมส่งเสริมการเกษตรอำเภอพะโต๊ะที่เข้ามามอบองค์ความรู้ เพื่อที่จะให้ผลผลิตทุเรียนของเกษตรกรที่นี่นั้น เป็นทุเรียนที่มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเองครับ
ในอดีตนะก็มีทั้งมังคุดลองกองอะไรก็ปลูกกันพูดง่ายว่าเรื่องการบริหารจัดการจะไม่ค่อยมีจะปลูกกันแบบเดิมๆใช้วิถีเพื่อที่จะ มองว่ามีให้มีอาชีพแค่นั้นเองนะครับก่อนหน้านี้ประมาณห้าปีที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างจะถ้าเป็นในฤดูเนี่ยช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องของราคานะครับสมัยนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรื่องการส่งออกจะไม่ดีเท่ากับปัจจุบันการจัดการเรื่องตัวสินค้านะครับเรื่องปัญหาเรื่อง อัตราสูญเสียก็คือเรื่องของเป็นปัญหาเรื่องโรคราเรื่องเน่าหนอนตำหนิเนี่ย นะครับทำให้ผลผลิตเสียหายนะครับ
ในภาพรวมคนอำเภอพะโต๊ะนี่ถือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเนื่องจากว่าเรามีพืชหลักตั้งแต่ยางพาราปาล์มน้ำมันกาแฟในส่วนของไม้ผลโดยเฉพาะไม้ผลในพืชหลักของชุมพรถือว่าเป็นหน้าเป็นตาและก็เป็นราชาผลไม้ก็คือพืชของทุเรียนและก็พืชมังคุดซึ่งได้ชื่อว่าเป็นราชินีของผลไม้
คุณผู้ชมครับ การที่หน่วยงานภาครัฐโดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้เล็งเห็นความสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งองค์กรเกษตรกรชาวสวนทุเรียนไทย ตลอดจนการสร้างมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ เพื่อให้ทุเรียนนั้นเป็นพืชต้นแบบของการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ ด้วยความสามารถขององค์กรเกษตรกรเอง โดยมีภาครัฐเป็นฝ่ายให้การสนับสนุน เพื่อสร้างเครือข่ายความเข้มแข็ง เชื่อมโยงกลุ่มเกษตรกรชาวสวนทุเรียนไทย หก ภูมิภาคและมีการกำหนดแนวทางในการพัฒนาและบริหารจัดการทุเรียนทั้งระบบ ซึ่งจะทำให้เกิดการผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพ มีการขับเคลื่อนการผลิตและการตลาด รวมทั้งการแสวงหาตลาดใหม่ๆ เพื่อลดการพึ่งพาตลาดผูกขาดอย่างประเทศจีน ซึ่งจะเป็นแนวทางในการพัฒนาบริหารจัดการทุเรียนในอนาคตได้เป็นอย่างดีอีกทางหนึ่งครับ
ตอนทำคนเดียวก็ ขายทั่วไปผลผลิต ถ้าเทียบทุเรียนเขาเรียก เอ บี ซี เนี่ยและตกไซส์เนี่ยผมสัดส่วนก็คือ ครึ่งครึ่งอะครับขายผลผลิตส่วนที่ดีก็ได้แค่ครึ่งเดียวแต่พอมาได้ ร่วมกลุ่มนะครับแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับการทำทุเรียนเนี่ย อ๋อก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรพะโต๊ะครับผมบางส่วนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันก็เข้ามาเป็นสมาชิกครับผม เทคนิคการผลิตทุเรียนคุณภาพนะครับเรื่องการ ทำทำยอดนะครับป้องกันแมลงทำลายใบนะครับแล้วการดูแลต้นโรคนะครับว่ามีโรคระบาดไหมมีแผลที่ต้นไหมนะครับ แล้วก็การให้น้ำแต่ละช่วงนะครับถ้า ฝนแล้งติดต่อกันก็ต้องให้น้ำนะครับ ช่วงจังหวะฉีดยานะครับ สังเกตเราเข้าร่วม จี เอ พี แล้วก็ใช้ยา ตามความเหมาะสม
ช่วงปีสามเก้าสี่ศูนย์นี่ที่ผมทำมาเนี่ยต่อเนื่องพอมาช่วงปีสี่ห้าจากประสบการณ์ผมเนี่ยผมก็เคยเรื่องเขียนตำราเขาเรียกว่าการผลิตทุเรียนนอกฤดูให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วไปมาเรียนรู้คุณก็ได้ตำราไปด้วย งั้นก็เป็นต้นแบบทำให้คนก็เริ่มที่หันมาสนใจเรื่องของการจัดการตัวสินค้าก็การจัดการทุเรียนให้ได้มีผลผลิตที่มีคุณภาพให้ได้ราคามากขึ้นก็คือเริ่มทำนอกฤดูมากขึ้นแล้วก็เรื่องบริหารจัดการเรื่องต้นทุนเพราะที่นี่เราก็คิดที่จะทำเรื่องปุ๋ยผสม มาตั้งเป็นเกือบสิบปีแล้วงั้นคนที่เข้ามารวมกลุ่มแปลงใหญ่พระลักษณ์เนี่ยที่ของที่นี่เนี่ยคือส่วนใหญ่จะทำ จี เอ พี Good Agricultural Practice เนี่ยก็คือมีการจัดการเรื่องการจดบันทึกรู้ว่าแหล่งน้ำมีความปลอดภัยไม่ปนเปื้อนเรื่องสารตกค้างหรือสารธาตุหนักนะครับแล้วก็สภาพของดินจะต้องเป็นดินที่ เหมาะกับการปลูกพืชและดินจะต้องไม่เป็นดินที่เขาเรียกว่าอยู่ใกล้แหล่งอุตสาหกรรมหนักเพราะที่นี่ถือว่าปลอดนะครับก็สามารถผลิตเรื่องของทุเรียนได้ดีก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์และสามก็คือเรื่องของการ จดบันทึกคุณจัดการอะไรในฟาร์มในสวนคุณต้องมีการจดบันทึกการใช้ปัจจัยการผลิตการใช้สารเคมีจะต้อง ตอบโจทย์เรื่องกฎหมายด้วยคือหมายความหมายคือจะต้องไม่เป็น สารต้องห้ามนะครับงั้นถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถที่จะ ทำให้ตอบโจทย์เรื่องของ จี เอ พี
เราได้เข้ามาส่งเสริมสมาชิกในการรวมตัวเป็นสมาชิกแปลงใหญ่ซึ่งสมาชิกปลูก ทุเรียนตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นสมาชิกได้หลักๆเลยว่าหนึ่งเกษตรกรจะต้องผลิต ทุเรียนที่มีคุณภาพ เกษตรกรจะต้องมีการเพิ่มผลผลิตรู้จักลดต้นทุนการผลิต หรือคือมีการผสมปุ๋ยใจเองซึ่งกลุ่มสมาชิกแปลงใหญ่ทุกคนจะต้องมีใบรับรองมาตรฐานเกษตรดีที่เหมาะสมซึ่ง เกษตรกรพอพูดคำว่า จี เอ พี ทุกคนจะต้องมีใบใบรับรอง
คุณผู้ชมครับ การส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนได้มีการปรับเปลี่ยนการผลิต โดยมีการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยลดต้นทุนในการผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพมากขึ้น ผ่านการวางแผนที่ดีเพื่อลดความเสี่ยงการผลิตสินค้าซึ่งมีมากเกินความต้องการ ถือเป็นการพัฒนาเกษตรกรรมของประเทศ โดยวิถีทางแห่งนวัตกรรม เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ตามนโยบายเกษตร สี่จุดศูนย์ ที่มีการขับเคลื่อนโดยเกษตรกรทุกภาคส่วน ภายใต้บริบทการขับเคลื่อนต่อยอดจากการส่งเสริมในระบบเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งจะเป็นการกระจายทุกการพัฒนาให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ โดยการวางแนวทางในการขับเคลื่อนที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในแปลงใหญ่ ให้มีประสิทธิภาพอย่างเต็มศักยภาพนั่นเองครับ
ก็ดีครับ ปีนี้ก็ได้ตามเป้าครับ ดีขึ้นมากเลยนะครับ ก็จากผลผลิตเคย หกสิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบ ส่งออก แต่เราปีนี้ผมส่งออกได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่เนี่ยเป็นการพัฒนา ผลผลิตได้เป็นอย่างดี ประเด็นคือเราได้ผลผลิตมาก แต่ต้นทุนสูงก็ไม่โอเคใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรา ลดต้นทุนแล้วก็ผลผลิตเพิ่มส่งออกได้ดี ราคาดีก็แฮปปี้ทุกคนครับผม
แปลงใหญ่นี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เรามีแปลงใหญ่เกิดขึ้นขึ้นมาอย่างน้อยๆการรวมกลุ่มการรวมคน การรวมองค์ความรู้การเป็นตัวอย่างให้กับแปลงอื่นๆทำให้เกษตรกรตื่นตัวตลอดเวลาในการที่จะทำให้เกษตรกรรายหนึ่งเนี่ยมีผลผลิตเพิ่มขึ้น ได้มีรายได้เข้าครอบครัวมากขึ้น นะก็ถือว่าแปลงใหญ่เนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีนอกจากสมาชิกรวมตัวกันแล้วเราสามารถขยายผลองค์ความรู้ให้กับแปลงอื่นได้ด้วยถึงแม้ว่าแปลงที่เราไปขยายผลก็อาจจะไม่ใช่เป็นแปลงใหญ่ทุเรียนแต่ก็เป็นแปลงใหญ่มังคุดแต่สมาชิกที่มีมังคุดเขาก็ปลูกทุเรียนด้วย
คุณก็จะได้ฐานข้อมูลหนึ่งประเด็นแรกฐานข้อมูลการตลาดนะครับประเด็นที่สองฐานข้อมูลการผลิตคุณจะวางแผนการผลิตตอบโจทย์เรื่องการตลาดฉะนั้นคุณก็จะได้เรื่องมูลค่าสินค้าโดยอัตโนมัติ นะครับต้นทุนการผลิตต่ำเพราะว่าอย่างที่แปลงใหญ่เราเนี่ยมีการผลิตปุ๋ยโดยผสมเองประเด็นที่สามนะครับคุณก็จะรู้ราคาความแกว่งไหวเรื่องการตลาดอย่างชัดเจนเพราะว่าเรามีเครือข่ายทั่วประเทศและประเด็นที่สี่สร้างความยั่งยืนในอาชีพเพราะเราจะ เตือนนะครับในห่วงเวลาของการระบาดการ การระบาดของโรค นะไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเป็นการทำตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำนะครับฉะนั้นก็เลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ยังต่อเชื่อมกับพ่อค้า สิ่งที่สำคัญคือพ่อค้าก็คือว่าผลิตได้แต่ต้องขายเป็นเพราะเราผลิตสินค้าดี นะครับมีระบบมาตรฐานที่รองรับคือตอบโจทย์นะครับและอีกอย่างนึงเรามีเครือข่ายเรื่องการตลาดฉะนั้นมัน มันก็เป็นทุกสามประสานอะเหมือนในอดีตอาจจะผลิตอะไรสักอย่างแต่คุณโดดเดี่ยวแต่แปลงใหญ่มันไม่โดดเดี่ยว มันจะมีระบบเครือข่ายของมันชัดเจน
คุณผู้ชมคะการผลิตสินค้าทางการเกษตรให้มีคุณภาพผ่านการมีส่วนร่วมของเกษตรกร นอกจากจะเป็นการช่วยลดปัญหาในการผลิตสินค้าเกษตรแล้วนะคะ ยังเป็นการช่วยในการลดต้นทุนการผลิต ผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของกลุ่มเกษตรกร และจากการส่งเสริมในการทำเกษตรแปลงใหญ่จากหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ นั่นก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพ และรายได้ของเกษตรกรนั่นเองค่ะ เพราะเมื่อสินค้านั้นมีคุณภาพแล้ว เกษตรกรก็จะมีอำนาจในการต่อรองมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้สมาชิกนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และนอกจากนี้ค่ะก็ยังสามารถเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาพื้นที่ในการทำการเกษตรของตนเองต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือเนื้อหาของรายการเดินหน้าปฏิรูปของเราในวันนี้ค่ะสำหรับเนื้อหาที่น่าสนใจของรายการในวันนี้ได้หมดลงแล้ว เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าในวันนี้สวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป